โอเคครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้ว ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเวลาใส่เสื้อผ้าน่ะ ทำไมถึงไม่ใส่ให้มันเป็นเซตๆไปวะ เวลานั้นก็หาชุดกันไม่เจอ
แต่ไม่เคยใส่ให้เป็นเซต
เนี่ย เสื้อแล้วก็เอากางเกงบอลมาใส่แล้วเวลาข้าจะหาชุดบอลใส่ข้าก็ไม่มี
คำพูดเนี่ยคำพูดหนูชัดๆเลย
แล้วเวลาข้าจะเอาเสื้อชุดนอนมาใส่ข้าก็ไม่มีชุดนอนใส่
ก็ตัวแหละตัวแหละ
แล้วทำไมถึงไม่เอาชุดที่มันเป็นเซตๆไปอ่ะ
ก็มันไม่เหลือแล้วอ่ะตัวชอบใส่สลับอ่ะหายไปไหนหมดแล้วเสื้ออยู่กางเกงหาย
ไม่เข้าใจจริงๆเลยแล้วเวลาเราใส่ก็บ่นเรา เออ
โอ้โหตัวต้องใส่กางเกงต้องเอานั้นให้หนูใส่
อ้าวแล้วก็แกเอาชุดนั้นไปใส่อ่ะ
พี่เอาไปใส่ก่อนหนูอย่ามั่ว มั่วมากนายกฤษณา
ชุดนอนมาใส่ชุดบอลไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้โหตายอย่างนี้
ก็มันไม่มีอ่ะหาจนไม่รู้จะหาปกติหนูซักเป็นเซ็ตตลอด
โอ้
เนี่ยไม่ต้องพูดแหมทำเป็นว่าบ่นคนอื่นดูพี่ใส่ดิน่ะ
ใส่แหละ
ดูพี่ใส่ชุดนอนดิเนี่ย
ก็มึงเอาชุดบอลกับเสื้อชุดนอนไปใส่อ่ะ แล้วเขาจะเอาไหนใส่
โทษคนอื่นไม่ได้ดูตัวเองเลยแล้วดูใส่ชุดน่ะมั่นมากสีชมพู ทุเรศ ทุเรศ
ไปนอน6 โมงกว่าแล้ว
หัวจะปวด